สวัสดีค่ะนักเรียนคาบนี้เป็นคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมการทดลองเรื่องการคายน้ำของพืชกันนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองมีอะไรกันบ้างนั้น ไปทบทวนดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนในการทดลองมีขั้นตอนการทำอย่างไรนั้น เรามาทำการทดลองไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะทดลองเรื่องการคายน้ำของใบพืชกันนะคะ อย่างที่เรารู้ว่าพืชนั้นคายน้ำที่บริเวณใบนะคะ ออกทางปากใบใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราก็เลยมาทดสอบหาความจริงว่าใบคายน้ำได้จริงหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ ตอนนี้เวลา 11:27 น.นะคะ ที่คุณครูได้ทำการทดลองนะคะ อากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนยิ่งดีเลยนะคะ พืชจะได้มีการคายน้ำนะคะ แล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนนะคะหนึ่งก็คืออุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ทดลองก็คือต้นไม้นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้นไม้จำนวน1ต้น แล้วก็ให้นักเรียนนั้นเลือกมาจำนวน2กิ่งที่มีขนาดเท่ากันนะคะ แต่ก็จะมีความแตกต่างของกิ่งก็คือกิ่งหนึ่ง ให้มีใบ กิ่งที่2ให้เด็ดใบทิ้งนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ หรืออาจจะดูคลิปจากคุณครูก่อนแล้วก็ไปทำของตัวเองก็ได้นะคะ ต้นไม้ที่เราเลือกจะต้องให้โดนแสงนะคะ เพราะปัจจัยที่สำคัญที่จะทำให้พืชคายน้ำได้ก็ต้องมีแสงสว่างนะคะ อุปกรณ์แรกนะคะ ที่เราจะต้องใช้ก็คือถุงพลาสติกนะคะ ถุงที่เราใส่แกง นะคะ แล้วก็2ก็คือยางนะคะ ไว้สำหรับรัดปากถุง ถ้าไม่มียางก็อาจจะใช้เชือกก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ กิ่งที่1นะคะ คุณครูจะให้มีใบนะคะคุณครูเลือกกิ่งนี้นะคะ มีใบเราก็ครอบไปเลยนะคะ ใช้ถุงพลาสติกครอบลงไป ครอบเสร็จแล้วนะคะ ใช้ยางนะคะ รัดปากถุง อันนี้ให้ผู้ปกครองช่วยนักเรียนก็ได้นะคะ ถ้านักเรียนทำไม่ได้เนาะนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่โรงเรียนจริงๆเราจะได้ทดลองที่โรงเรียนนะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะ เราก็ ต้องเรียนแบบออนไลน์นะคะ คุณครูก็สอนแบบออนไลน์นะคะ ตอนนี้คุณครูก็อยู่ที่บ้านเหมือนกันนะคะเราก็ รัด ปากถุงเอาไว้ นะคะ ตอนนี้ถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ย พลาสติกก็ยังใสอยู่นะคะ ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ต่อไปนะคะ กิ่งที่2นะคะ ก็คือ เราจะต้องเด็ดใบทิ้ง เดี๋ยวคุณครูขอเลื่อนกล้องนิดนึง นะคะครูจะใช้กิ่งนี้นะคะ เราก็จะเด็ดใบทิ้งนะคะ กิ่งที่2เด็ดใบทิ้ง เราเริ่มเด็ดใบทิ้งนะคะ เด็ดใบทิ้งให้หมดเลยนะคะ ไม่ให้เหลือเลย นะคะ จากนั้นนะคะก็ใช้ ถุงพลาสติกนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้ครอบเหมือนเดิม ครอบเอาไว้นะคะ ครอบเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้หนังยางรัดปากถุงเหมือนเดิม การทดลองง่ายๆนะคะ ปึ๊บ แค่นี้เองนะคะ ตอนนี้ เราก็ทำตามขั้นตอนการทดลองเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาสังเกตผลการทดลอง เราจะทิ้งไว้ประมาณสัก 15 นาที 20 นาทีถึง 30 นาทีนะคะ แล้วเราก็มาสังเกตผลการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าคุณครูก็ฝากให้นักเรียนวันนี้เราทดลองวันจันทร์ถูกไหมคะ วันจันทร์ วันอังคารนะคะ วันพุธ นะคะ ให้เราปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ สัก2วันนะคะ วันจันทร์กับวันอังคารนะคะ แต่ว่าให้นักเรียนนั้นมาดูการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะคะ ว่าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ พืชมีการคายน้ำเกิดขึ้นจริงไหมนะคะ แล้วก็พอวันพุธเราก็มาดูนะคะ ว่าอีกทีนึงว่าผลการเปลี่ยนแปลงจากวันแรกวันที่2วันที่3เป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็พร้อมกับนะคะให้นักเรียนนะคะ แชะ ถ่ายภาพพร้อมกับการทดลองแบบนี้ส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ การทดลองของเรามีแค่นี้ก็ให้นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากเพียงไว้แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย